มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับไอ้แคนในช่วงของไอ้แคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับแอสตราเซเนกายืนยันจะเร่งส่งวัคซีนให้ครบ หกสิบเอ็ด ล้านโดสในสิ้นปีนี้ เราก็จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประชุมทางไกลร่วมกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแอสตราเซเนกาจำกัดในเรื่องของกรอบความร่วมมือด้านสาธารณสุขในการป้องกันโควิด สิบเก้า ในภาวะที่มีการแพร่ระบาดจากไวรัสกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วโดยบริษัทแอสตราเซเนกาได้ประสานความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันว่าจะเร่งส่งมอบวัคซีนที่เหลือให้ครบ หกสิบเอ็ด ล้านโดสภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอนและก็จะช่วยให้จำนวนยอดการจัดหาวัคซีนทุกประเภทในสิ้นปีนี้รวมกันเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสทำให้ครอบคลุมประชากรที่จะได้ฉีดวัคซีนกว่า หกสิบ ล้านคนซึ่งเร็วกว่าแผนเดิมที่เราตั้งเป้าไว้ว่าจะจัดหาวัคซีน หนึ่งร้อย ล้านโดสครับถือว่าเป็นข่าวดีต่อการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ที่เร็วขึ้นและก็ลดภาระระบบสาธารณสุขของไทยที่สำคัญเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังได้มีการพูดถึงเรื่องของปีหน้าด้วยนะครับที่ไวรัสอาจจะมีการกลายพันธุ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งบริษัทแอสตราเซเนกาอยู่ระหว่างการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า สูตรใหม่เพิ่มประสิทธิภาพให้สามารถป้องกันไวรัสกลายพันธุ์ได้ดียิ่งขึ้นโดยไทยยังมีสิทธิ์เลือกวัคซีนสูตรใหม่นี้เพื่อรับมือกับวิวัฒนาการของไวรัสได้ดีขึ้นด้วยขณะที่รัฐบาลไทยก็ยังมีแผนจัดซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาของปีหน้านะครับเพิ่มอีก หกสิบ ล้านโดส วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ